โรงเรียนบ้านดงเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขตหนึ่ง ตั้งอยู่หมู่ที่แปด ตำบลดงสุวรรณ อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยา ทำการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม นำโดยท่านผู้อำนวยการสุรพลใจกล้า ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดง โรงเรียนบ้านดงมีบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น สิบหก คน จำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อย คน โรงเรียนบ้านดงได้ดำเนินงานการจัดการศึกษาโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน ภายใต้การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมแก้ปัญหา และร่วมกันพัฒนา และการจัดระบบการบริหารงานตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขตหนึ่ง โรงเรียนบ้านดงได้ดำเนินการจัดการศึกษาอย่างเป็นระบบ โดยมีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาที่ทันสมัย ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสอดคล้องกับสังคมในปัจจุบัน เพื่อให้ผู้เรียนมีคุณภาพทางการศึกษาตามมาตรฐานที่กำหนด โดยในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของโรงเรียนบ้านดง จะเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยใช้รูปแบบการสอน Active Learning ซึ่งเป็นกระบวนการที่เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมในการเรียนรู้ด้วยตัวเอง เพื่อกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดการพัฒนาทักษะอย่างรอบด้าน และมีการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม หรือ ดี แอล ที วี รวมถึงการศึกษาทางไกลผ่านเทคโนโลยีสารสนเทศ หรือ ดี แอล ไอ ที ซึ่งเป็นการนำเทคโนโลยีมาช่วยในการจัดการเรียนการสอน เพื่อแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา อีกทั้งสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านดงยังมีการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย เพื่อพัฒนาศักยภาพผู้เรียนให้ครอบคลุมทุกด้าน อาทิเช่น กิจกรรมคิดเลขเร็ว คิดเลขเป็น ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะการคิดเลขเร็ว คิดเลขเป็น ตามศักยภาพของตนเอง กิจกรรมการอ่านออกเขียนได้ลายมือสวย เป็นกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ซึ่งถือเป็นกิจกรรมที่สำคัญของเยาวชนไทย เป็นการปลูกฝังให้ผู้เรียนตระหนักถึงความสำคัญของภาษาไทย ที่เป็นภาษาประจำชาติ และสร้างนิสัยรักการอ่าน และการแสวงหาความรู้อย่างต่อเนื่องให้กับผู้เรียน โดยใช้ห้องสมุดมีชีวิตของโรงเรียน เป็นแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมที่พัฒนาศักยภาพผู้เรียนด้านอื่นๆ ทั้งที่ระบุไว้ในหลักสูตร และกิจกรรมเสริมหลักสูตร เช่น กิจกรรมลูกเสือ กิจกรรมกีฬา กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม อีกทั้งมีการส่งเสริมด้านทักษะอาชีพ ให้กับผู้เรียน โดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เกิดทักษะและพัฒนาการที่สมบูรณ์ ทั้งร่างกาย จิตใจ สติปัญญา มีความรู้คู่คุณธรรม จริยธรรม และวัฒนธรรมในการดำรงชีวิตร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข สอดคล้องกับลักษณะของสังคมในปัจจุบัน ควบคู่กับการพัฒนาและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน การประเมิน การทดสอบระดับชาติ ทุกระดับ ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ที่ถือเป็นรากฐานเพื่อเตรียมความพร้อม เพื่อพัฒนาในระดับชั้นอื่นๆต่อไป รวมถึงการจัดการศึกษาเพื่อเด็กที่มีความพิเศษ แต่สามารถเรียนร่วมกับเด็กปกติ เพื่อไม่ให้ผู้เรียนเหล่านั้นเสียโอกาสทางการศึกษา เอื้อต่อผู้เรียนทุกคนให้มีการศึกษาที่สำเร็จตามหลักสูตร นอกจากนี้ทางโรงเรียนบ้านดงได้ดำเนินการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่มีกระบวนการที่ชัดเจน โดยมีครูประจำชั้นเป็นบุคลากรหลักในการขับเคลื่อนกระบวนการร่วมกับเครือข่ายทั้งภายในและภายนอกโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ผู้เรียนทุกคนได้รับการดูแลช่วยเหลือในทุกด้าน เพื่อให้โรงเรียนบ้านดง เป็นโรงเรียนคุณภาพของชุมชน เป็นโรงเรียนขนาดเล็กให้มีคุณภาพอย่างยั่งยืน